จะบอกเลยว่ามดใจบางมากครับทุกคนชื่อดึงมันคือกล่องนี้นั่นเองครับกลับบ้านมาเหนื่อยๆเนาะพอเปิดมาปุ๊บเจอพี่ kimsoohyun ยิ้มให้ก็โอเคหายเหนื่อยแล้ว <laughs> เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ box set นี้เหมือนกันครับ 안녕 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง WONDER BOY ครับวันนี้มดได้ box set สุดพิเศษจาก Y.O.U มาครับเราจะมา unbox กัน เพื่อนๆน่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคือ box set อะไรจะบอกเลยว่ามดใจบางมากครับทุกคนชื่อดึงมันคือกล่องนี้นั่นเองครับมดแอบเอาหน้าตาให้ดูก่อนละกันแต่จะบอกว่าเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้น box set นี้นะครับตึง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  อุ้ย ไหล นั่นคือ box set ของ Y.O.U กับพี่ kimsoohyun ครับทุกคนถ้าใครนึกไม่ออกทุกคนน่าต้องนึกออกนะครับเรื่องที่ทำให้โมรู้จักกับพี่เขานะครับก็คือเรื่อง You Who Came From the Star และอีกเรื่องนึงก็คือ It's Okay Not to Be Okay ครับที่แบบเขาเปรี้ยงป้างมากๆเลยนะครับมาบอกกติกาก่อนดีกว่าไม่ใช่แค่มดคนเดียวนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับ box set นี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ box set นี้เหมือนกันครับกติกาง่ายมากๆครับแค่เพื่อนๆซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ของแบรนด์ Y.O.U ครับที่วัตสันเท่านั้นนะครับย้ำที่วัตสันเท่านั้นโดยจะต้องมียอดใช้จ่ายสูงสุดครับก็มีสิทธิ์รับ box set แบบนี้ไปเลยครับเดี๋ยวโมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ใน description box ข้างล่างแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้ box set แบบนี้ไปเหมือนกันเอาล่ะถึงเวลาโมจะแกะข้างในให้ดูแล้วกันนะครับข้างนอกเนี่ย เขาก็จะมี box set อันนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวปลอกไหมครับปลอกใสๆเป็นรูปหน้าของ kimsoohyun ทุกคนนี่มีลายเซ็นอยู่ตรงนี้ข้างในครับทุกคนพอเปิดมาปุ๊บก็จะมีพี่ kimsoohyun ยิ้มให้เราอยู่ตรงนี้ครับน่ารักมากเลยอะโดยปกติเวลาโมได้กล่อง box set อะไรแบบนี้มานะครับโมจะหยิบผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วพวก box set โมก็จะทิ้งขยะ แต่กล่องเนี้ยโมไม่กล้าทิ้งจริงครับแล้วตรงนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ทั้ง3ตัวอยู่ตรงนี้นะครับเป็นลาย Radiance Up ที่ช่วยเกี่ยวกับให้ผิวของเรากระจ่างใสลดจุดด่างดำครับครบทั้ง3ตัวเลยและตรงนี้ก็จะมีโปสการ์ดของพี่ kimsoohyun พร้อมทั้งลายเซ็นไปด้วยครับทุกคนโอ้ยน่ารักมากๆเลยเนาะเนี่ยดูดิกลับบ้านมาเหนื่อยๆเนาะพอเปิดมาปุ๊บเจอพี่ kimsoohyun ยิ้มให้ก็โอเคหายเหนื่อยแล้ว <laughs> มันขนาดนั้นเลยนะทุกคนนะจริงๆเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับเราต้องเป็นหนึ่งในนั้นบ้างละครับเนาะเอาจริงๆนะครับตัว product ของเขาเนี่ยก็น่าสนใจแล้วแต่พอมีพี่ kimsoohyun เนี่ยก็น่าสนใจเข้าไปอีกยังไงมดก็ถือโอกาสรีวิว3ตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังเลยดีกว่านะครับส่วนผสมหลักที่ทาง Y.O.U เขาเลือกใช้ใน line Radiance Up เนี่ยนะครับจะเป็นตัว Symwhite 377 ครับโดยน้องเขาจะทำหน้าที่ในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีครับช่วยในการป้องกันแล้วก็ลดพวกจุดด่างดำต่างๆครับทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นด้วยครับโดยทาง Y.O.U เนี่ยก็ใส่ตัว Symwhite 377 ไว้ทั้ง3ตัวของเขาเลยครับไม่ว่าจะน้ำตบเซรั่มหรือว่าจะมอยเจอไรเซอร์ครับแต่น้องทั้ง3คนนี้นะครับก็จะมีส่วนผสมที่พิเศษในแต่ละชิ้นที่คนอื่นเขาไม่มีเหมือนกันครับแล้วเราไปเริ่มที่ตัวแรกตัวน้ำตบเลยครับ Y.O.U Radiance Up Pure Cica Essence น้ำตบตัวนี้น่าสนใจมากๆครับว่าในนี้ถึง 89% จะเป็น Cica Water ครับใครที่กำลังมองหาน้ำตบที่ช่วยในการลดการระคายเคืองลดการอักเสบ ตัวนี้น่าสนใจสุดๆครับ และจะบอกว่าเนื้อเขาดีมากๆเลยครับทุกคนน้ำตบตัวนี้นะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเบาผิวใช้ได้เช้าเย็นโดยไม่รำคาญเลยอะและนอกจากตัว Cica Water ถึง 89% นะครับ ในนี้เขาก็มีตัว Symwhite 377 ครับ วิตามินซี B3 แล้วก็ชะเอม ทุกตัวพูดมาเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเม็ดสีทั้งนั้นเลย ใครที่มีผิวหมองไม่กระจ่างใสจุดด่างดำฝ้ากระเหมาะมากๆครับ และนอกจากนี้ครับสารสกัดที่น้องเขามีแต่คนอื่นในไลน์ไม่มีก็คือตัว PHA นั่นเอง PHA เป็นส่วนผสมที่อยู่ในกลุ่มผลัดเซลล์ผิวครับ พอพูดว่าผลัดเซลล์ผิวทุกคนอย่าเพิ่งกลัว อาจจะเคยใช้ AHA แล้วมันแสบมันระคายเคืองมันยุบยิบผิวใช่ไหมครับ PHA เนี่ยมันมีความอัปเกรดไปกว่านั้นครับ โดยโมเลกุลของเขาเนี่ยจะมีความใหญ่กว่า AHA ครับ เขาจะออกฤทธิ์แค่บริเวณผิวหนังด้านนอกครับทำให้มันไม่ระคายเคืองผิวนั่นเอง แต่ยังช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่ครับวิธีใช้เราก็ใช้น้องเขาในขั้นตอนของน้ำตบครับ หลังจากทำความสะอาดผิวเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้น้องเขาเป็นตัวแรกเลย เทลงบนฝ่ามือตบไปทั่วใบหน้าและลำคอครับ หรือถ้าใครถนัดใช้กับสำลีก็ได้เหมือนกันครับ เทน้องเขาลงบนสำลี แล้วเขาค่อยๆเช็ดทั่วใบหน้าและลำคอได้เหมือนกันครับ อีกหนึ่งอย่างที่ชอบนะครับก็คือแพคเกจจิ้งพอเปิดมาปุ๊บเขาจะมีจุกอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนใช้ก็เปิดจุกแล้วก็เท ใช้เสร็จก็ปิดทำให้เราสามารถพกพาไปไหนได้แล้วแบบอุ่นใจว่าเวลาใส่ในกระเป๋าเดินทางครับมันจะมีจังหวะที่เอ้ยฝาหมุนไปหมุนมาแล้วก็หลุดแล้วมันชอบหกอยู่ในกระเป๋าเดินทางครับทีนี้เราก็แบบอุ่นใจได้อีกระดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขามีจุกอุดไว้ให้โอ้มดชอบมากเลยครับทุกคนตรงนี้เนาะแอบกระซิบอีกหนึ่งอย่างก็คือ วันไหนที่หน้ามดต้องการการแบบบำรุงเป็นพิเศษนะมดจะเทเขาใส่สำลีหรือว่าพวกทิชชู่มาครับแล้วก็แอบแปะไว้ 5-10 นาที ช่วยในการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวดีมากๆเลยอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับน้องเขาก็จะหมดเร็วนิดนึงครับเป็นตัวที่มดค่อนข้างโปรดปรานครับมาถึงตัวที่ 2 ครับ Y.O.U Radiance Up Antioxidant Serum เซรั่มคนนี้จะเน้นเรื่องความกระจ่างใสครับแต่ว่าความพิเศษก็คือเนื้อเขาดีมากๆเลยครับทุกคนเนื้อเบาส่วนผสมหลักก็จะเหมือนตัวอื่นในราย Radiance Up ครับ Symwhite 377 วิตามินซีวิตามิน B3 และชะเอมครับสิ่งที่เขามีแต่คนอื่นไม่มีก็คือสารที่ช่วยเกี่ยวกับการต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเองเป็นสารสกัดจากดอกคาเมเลียครับช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระครับวิธีใช้ก็ง่ายมากหลังจากเราลงน้ำตบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทาเซรั่มตัวนี้ทั่วหน้าและลำคอเช้าและเย็นได้เลยครับเพราะว่าเนื้อน้องเขาเนี่ยเป็นใสๆไม่เหนียวเหนอะหนะเกลี่ยแป๊บเดียวก็ซึมเข้าผิวไปเลยครับสบายผิวสุดๆเลยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ง่ายเหมือนกันครับ เวลาเราทาอะไรแบบนี้เราชอบเผลอดมเนาะต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมดไม่ได้กลิ่นน้ำหอมเลยนะครับแล้วเขาอ่อนโยนมากๆที่หลังกล่องเขาเขียนไว้เลยครับว่า no alcohol no paraben mineral oil หรือว่าสารต่างๆที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยระคายเคืองและอาจทำให้อุดตันผิวของเราได้เพราะฉะนั้นใครที่มีผิวแพ้ง่ายนะครับใช้ได้เลยและตัวสุดท้ายของไลน์ครับ Y.O.U Radiance Up Deep Moisturizing Cream เป็นอีกหนึ่งตัวที่มดชอบในลายนี้ครับ เขาจะเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อแบบออกเจลเจลนิดนึงครับ และนอกจากช่วยเกี่ยวกับเรื่องความกระจ่างใสนะครับ ด้วย Symwhite 377 วิตามินซี วิตามิน B3 แล้วก็ชะเอมแล้วเนี่ย เขายังใส่ ceramide แล้วก็สารสกัดจากเห็ดหิมะที่ช่วยเสริมสร้าง skin barrier อีกด้วยครับทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมดชอบมาก เนื้อเขาจะมีความเป็นเจลเจลเนาะทาแล้วสบายผิวมากเลยครับ เกลี่ยง่าย พอทาไปปุ๊บเนี่ยผิวเราจะแบบนุ่มๆแบบนึงสักพักก็ซึมแล้วก็เคลือบผิวเอาไว้เลยครับ วิธีใช้ง่ายมากเราสามารถใช้เขาได้ทั้งเช้าและก็เย็นเลยนะครับ ลงน้ำตบเซรั่มแล้วก็มาเป็นตัว moisturizing cream ตัวนี้ครับ เบาผิวมากมดบอกเลย อย่างตอนเช้าเนี่ยเราลงตัวนี้แล้วก็ลงกันแดดที่เพื่อนๆใช้อยู่ได้ตามปกติเลยครับ ไม่รบกวนผิวไม่ทำให้เป็นคราบไม่เป็นขุย ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะเพิ่มปริมาณให้เยอะกว่าเดิมหน่อย ช่วยให้เขาซีลความชุ่มชื้น โดยเฉพาะใครที่นอนในห้องแอร์นะครับสำคัญมากๆนะครับมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้มดชอบแนะนำครับ ยังไงก็ย้ำกิจกรรมอีกหนึ่งครั้ง ใครอยากได้ box set ของพี่ kimsoohyun ไปนะครับ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ที่วัตสันครับ Top Spender 30 ท่านแรกก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ box set แบบนี้ไปเลยครับ 1 ตุลาถึง 31 ตุลาแล้วก็ประกาศผล 16 พฤศจิกายนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเป็นผู้ที่โชคดีได้รับพี่ kimsoohyun ไปนอนกอดที่บ้านนะครับ เราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้มดลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย